สวัสดีครับ นี่คือวิดีโอที่ผมจะมาพูดถึงเรื่องข้อแตกต่างระหว่างแช่ท่อนพันธุ์กับไม่แช่ท่อนพันธุ์นะครับสำหรับใครที่คิดว่าหน้าฝนแล้วหรือว่าจะเป็นหน้าแล้งหรือว่าจะเป็นหน้าอะไรก็ตามแต่นะครับการแช่ท่อนพันธุ์มันสำปะหลังคือขั้นตอนที่สำคัญที่สุดเป็นอันดับแรกขั้นตอนนี้ถ้าใครแช่ผลผลิตของท่านก็จะดี ผมจะบอกว่าทำไมถึงดี เดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามันแตกต่างกันแค่ไหน ระหว่างที่แช่กับไม่แช่ครับ อันนี้คือแปลงที่แช่ท่อนพันธุ์มันสำปะหลังนะครับ ก็ตามหลักของกรมวิชาการเกษตรนะครับ เขาก็จะแนะนำว่าให้เราแช่ท่อนพันธุ์มันสำปะหลังในกระบะหรือว่าในถังอะไรก็ได้ คือจุ่มแช่เข้าไปเลย แล้วก็ทิ้งไว้สัก 15-30 นาที แล้วค่อยนำขึ้นมา แล้วบ่มทิ้งไว้ประมาณ 1 คืน นั่นคือคำแนะนำของกรมวิชาการเกษตร แต่ว่าเรื่องที่ว่าเราอ่ะบางครั้งเราก็มี งานยุ่ง บางครั้งเราไม่มีเวลาขนาดนั้น แล้วเราจะทำยังไง ผมก็อันเนี้ยผมไม่ได้จุ่มตามที่กรมวิชาการเกษตรแนะนำนะครับ <laughs> ผมไม่ได้จุ่มตามหลักการอะไร ผมเอาตามสะดวกของตัวผมเอง ก็คือผมอะสับท่อนพันธุ์มันสำปะหลังเสร็จแล้ว ผมก็ผสมน้ำใส่ถัง200 ลิตรเราเนี่ยแหละครับ แล้วก็ใช้บัวแล้วก็ราดไปที่ท่อนพันธุ์เลยที่เราสับไว้เป็นท่อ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 นเพื่อเตรียมปลูกนะครับ ผมก็ราดไปเลยราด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 ทิ้งไว้อย่างนั้นแหละครับประมาณ 10-15 นาที ก่อนที่จะนำไปเสียบ ผมก็ราดซ้ำอีกสักรอบนึงเพื่อความมั่นใจเพราะว่าผมไม่ได้แช่ไงผมก็อยากจะ ราดให้มันชุ่มที่สุดและนี่ครับแค่ราดเฉยๆไม่ได้จุ่มแช่นะครับ ราดแล้วก็เสียบเลย มันยังได้ขนาดนี้นะครับ ทำไมมันถึงได้ขนาดนี้ ผมจะมาให้ดูว่า ถ้าไม่แช่มันจะเป็นยังไง นี่คือแปลงทดลองนะครับ ผมทำให้ดูเลย นี่ คุณคิดเอาครับ ดูเอาครับ ถ้าคุณไม่อยากเห็นมันคุณเป็นแบบนี้ ผมแนะนำนะครับ แช่ ยอมสละเวลานิดนึง แต่ว่าได้ผลลัพธ์มากกว่าเวลาที่เราเสียไปอีกครับ และนี่คือที่ที่แบบว่าไม่ใช่น้ำหยด ไม่ใช่ในที่นา ไม่ใช่ในที่ต่ำนะครับ บนยอดเขาเลยนะ <laughs> คือที่บ้านผมอะเป็นที่ที่ ไม่ใช่ที่ลุ่ม ไม่ใช่ที่ราบ จะเป็นที่เนินเขา ดูครับ มันจะเป็นเนินเขายังไง นี่ที่ผมก็คืออยู่ติดเขา นี่ ไม่แช่ นี่ แช่ครับ ตอนนี้มันอ่ะ อายุได้ประมาณ20วัน ใช่ครับ20 วัน คือตอนที่ปลูกอ่ะ ฝนมาตกมาก่อนปลูกได้ประมาณ3 วันนะครับ แล้วก็ผมอ่ะกว่าจะได้เสียบ กว่าจะไถเสร็จ กว่าจะฟันต้นเสร็จอะไรเสร็จ ก็3 วันแล้ว ฝนก็คือไม่ตกมาแล้ว หลังจากนั้น3 วันฝนไม่ตกแล้ว ผมก็เสียบ พอผมเสียบแต่ตอนนั้นดินยังมีความชื้นอยู่นะครับดินยังเปียกอยู่พอผมเสียบเสร็จปุ๊บหลังจากเสียบได้ประมาณ3วันโอ้โห ฝนมาแรงมากครับ ดินมันค่อนข้างที่จะแบบว่าแน่นแล้วก็มับนะครับเพราะว่าตอนที่เราเสียบดินมันก็จะฟูพอมันถูกฝนปุ๊บดินมันก็จะแน่น ยิ่งฝนแรงนะยิ่งดินแน่น <laughs> ก็คือมันปลูกวันเดียวกันนะครับ แต่ว่า ฝนตกมาก็ดีแล้วล่ะครับ <laughs> มันเรามันจะได้โต ดินแน่นก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าเรา ทำการไถที่ค่อนข้างลึก แล้วก็ไถแปร2รอบ ครับก็คือแบบว่าเราอะ ช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าฝนเราก็ต้องไถให้มันฟูให้ได้มากที่สุด เพื่อที่จะให้หัวให้รากของมันอะ ขยายแล้วก็ยาวไปไกลที่สุดยิ่งรากยาวไปถึงไหนหัวก็ไปถึงนั่นแหละครับ เดี๋ยว ตอนที่ ผมทำการขุด ผมจะพามาดูอีกทีหนึ่ง ตอนนี้อายุได้20วัน ตอนนี้ผมยังไม่ได้ฉีดอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับผมบอกอย่างนี้ไว้ก่อนนะ ผมใช้ปุ๋ยรองพื้นเหมือนกันแต่ว่าผมใส่น้อยมาก ที่ตรงเนี้ย ที่ประมาณ5ไร่ผมบอกตรงๆเลยนะ ผมใส่ปุ๋ยไปแค่1ลูกเองครับ ผมใส่ปุ๋ยรองพื้นไปแค่1ลูก แต่ดู ผมใส่แค่1ลูกและที่อ่ะมันไม่ใช่ที่ลุ่มมันเป็นที่เขามันเป็นที่เนิน ดูครับ มันได้ขนาดนี้นะครับถ้าเป็นที่ลุ่มอ่ะผมคิดว่ามันน่าจะงามกว่านี้ แล้วก็การฉีดทางใบเนี่ยผมยังไม่ได้ฉีดเลยสักครั้งเดียว คือตอนนี้อายุได้20วันผมยังไม่ได้ฉีด ผมก็ นี่เดี๋ยวผมจะให้ดู ด้วยที่ว่าถ้าเกิดท่านสงสัยว่าที่ใบมันเหลืองๆเงี้ยมันเป็นเพราะอะไรเดี๋ยวผมจะบอกนะครับต้นพันธุ์เนี่ยที่ผมเอามาเสียบเนี่ยมันเป็นต้นพันธุ์ที่เราอะตั้งไว้ ตอนช่วงเราขุดมันตอนต้นปีแล้วคราวนี้ต้นปีอะ ฝนมันตกลงมาให้แค่ครั้งสองครั้งเอง แล้วตอนนั้นผมก็ปลูกไปแล้วด้วยแล้วผมก็ไถทิ้งแล้วด้วย <laughs> เพราะว่ามันแล้งมันผ่านแล้งมามันผ่านมีนาเมษาแล้งมากครับ แดดก็ร้อนฝนก็ไม่ตกเลยผมก็เลยเอาต้นตั้งไว้ตั้งแต่ต้นปีแล้วครับแล้วก็เมื่อต้นเดือนพฤษภาฝนมันตกลงมา รอบแรกรอบสองผมก็ยังไม่ปลูกผมก็รอก่อน พอตกมาได้ช่วงกลางเดือนอ่ะผมก็เริ่มเตรียมการไถการปลูกการอะไรของผม แล้วผมก็เสียบต้นที่เราตั้งอ่ะ มันก็จะมีการแตกตาแตกยอดใบออกมา นิดๆเพราะว่าเราอ่ะทำการตั้งต้นแล้วตอนนี้รากมันอ่ะมันใช้ลงไปในดินใช่ไหมครับ มันทำให้ต้นมันไม่ตายแล้วตอนนี้มันก็ต้องแตกใบขึ้นมาใหม่เพื่อที่จะสังเคราะห์แสงคราวนี้ผมก็เลยฉีดยาคุมพอผมมาเสียบปุ๊บผมก็ฉีดยาคุมตอนที่ผมฉีดยาคุมเนี่ยคือท่อนพันธุ์มันอ่ะ มันไม่ใช่ท่อนที่แบบว่าเกลี้ยงเลยนะ <laughs> มันก็คือท่อนที่พันแบบว่ามันเนี่ยมันมีตาแตกมันขึ้นมาประมาณเนี้ย แต่ว่า ผมอะ ได้ทำการทดลอง บางคนก็บอกว่าถ้ามันแตกใบแล้วฉีดยาคุมไม่ดีใช่ครับ ถ้าตามคำแนะนำกรมวิชาการเกษตรเนี่ยเราไม่ควรฉีดตอนที่มันมีใบแล้ว เพราะว่ามันจะสร้างผลกระทบต่อระบบรากและระบบลำต้นของต้นมันระบบใบ นะครับ แต่ว่าทำไงได้ครับ เพราะว่าที่แถวเนี้ย มันไม่สามารถทำ ร่องเวทได้ก็คือใช้รถไถทำรุ่น ใช้รถอะไรก็ตามแต่ทำรุ่น เพราะว่าที่มันเป็นหินด้วย แล้วก็มันเป็นที่ค่อนข้างที่จะเอียง คือมันอันตรายในการใช้รถไถทำรุ่นทำวิ่งเข้าร่องนะครับ เราก็เลยต้องใช้การฉีดยาฆ่าหญ้าฉีดเข้าไปเนี่ยนะครับไล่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 เข้าไปในร่องนี้นะครับ ก็คือใช้เวลา เปลืองกว่า แต่ว่าปลอดภัยกับตัวเรามากกว่า <laughs> นะครับ นั่นแหละครับ ผมก็เลยจำเป็นต้องฉีดยาคุม พอผมฉีดยาคุมไปใบมันก็เลยเป็นอย่างนี้ประมาณนี้ แต่ว่าผมไม่กลัวครับเพราะว่า เดี๋ยวผมฉีดฮอร์โมน เดี๋ยวหลังจากเนี้ย น่าจะอีกประมาณวันสองวันนี้แหละครับ เดี๋ยวผมจะมาทำการฉีดฮอร์โมน ฉีดทางใบ แล้วเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนแปลงมันก็คือว่านี่คือยอดใหม่ของมันนะครับ เดี๋ยวมันจะแทงยอดใหม่ขึ้นมา ส่วนไอ้ใบที่มันแห้งมันเหี่ยวไปแล้วเนี่ยครับ มันก็จะถูก พออายุได้ประมาณ3 เดือนเดี๋ยวมันก็จะหลุดร่วงลงไปอยู่ดีครับ มันก็จะเป็นใบยอดใหม่อย่างนี้ที่เกิดขึ้นมาใหม่เพื่อที่จะสร้าง มันก็จะเป็นใบที่สมบูรณ์ ใบที่ไม่สมบูรณ์ก็จะ ผลัดออกไป เพราะว่ามันเป็นธรรมชาติของมันที่จะสลัดใบที่ไม่ดีออกไป เพื่อที่จะสร้างใบใหม่ที่ดีขึ้นมานะครับ นี่คือธรรมชาติของมัน เดี๋ยวผมฉีดฮอร์โมนเสร็จแล้ว แล้วผมจะมาให้ดูความเปลี่ยนแปลง กัน ว่ามันจะโตไปขนาดไหนนะครับ เรามาติดตามชมตอนต่อไปกันเลยนะครับ ถ้าคุณอยากดูความแตกต่าง ต่อไปนี้ กดติดตาม กดไลค์และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดคลิปต่อไปที่ผมจะทำเดี๋ยวคลิปเนี้ยผมจะให้คุณดู ตั้งแต่ตอนนี้จนกระทั่งถึงตอนขุดเลยนะครับ เราติดตามกันตอนต่อไปครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ สวัสดีครับ